มาลากเพื่อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเรือเพื่อนลมตกอวนเข้าในเรืออีกแล้ว วนเวียนหมดแล้ว โน่นอวน วนหมดแล้วอวนพันโลเล่หมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เรือนี่อวน อวนมันพันเรือรอบเรือหมดแล้ว อวนมันพันเรือเรือพันอวนพี่น้องเอ้ย กำลังมาลากท้ายแล้วลมมันแข็งเรือตีลมทับ อวนเรือตีลม ลมตีเรือทับอวน กำลังจะลากท้ายกันอยู่ เราอยู่ในทะเลต้องช่วยกันพี่น้องเอ้ยไม่ช่วยไม่ได้ อืมอวน มวนเมียนมวนเมียนหมดแล้ว เรือทับอวนอวนทับเรือ ใช้เชือกลากออกมานะ อวนมันผ่าเรือลมแล้วมันตีเรือเข้าไปทับในอวน วันนี้เราต้องไปเอามาลากออกให้พี่น้องเอ้ยไม่ลากออกก็ไม่ได้เข้าในใบจักก็ตายเลย เข้าในใบจักก็ไม่ได้ม้วนเวียนมาแล้ว ลากถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลังวันนี้พี่น้อง เรือทับเรือแล้วมันเวียนวนวนเวียนเวียนวน เชือกเรากำลังลากอยู่เนี่ย เรือเราลากอยู่นี่เนาะ เรือเราลากให้อยู่นี่โน่นลำโน่นตามเชือกไปตามเชือกไปนู่น ลากออกมานะ ตอนนั้นไม่ได้ <laughs> อวนมันเข้าหัวเรือมันตีลมลมก็ไปตีเรือ ครับ มวนเมียนนวลเนียนมาแล้วพี่น้อง เป็นยังไงต้องช่วยเพื่อนพี่น้องแน่นอน ลิกกำลังเก็บอวนแล้วก็ลมมันตบ เรือเข้าไปแล้วก็ต้องช่วยลากออก แต่เชือก เราไม่ได้วางนี่เพื่อนวางแล้วจะได้ไหม ปลาก็มันหายากก็ทุกวันทุกวันแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้กินดีๆก็ เหนื่อยสายตัวแทบขาด ไหนจะคลื่นไหนจะลมไหนจะ นู่นโน่ ต่างคนต่างหาต่างคนต่าง เก็บ เราไม่ช่วยไม่ทำก็ไม่ไม่ได้พี่น้องอยู่ในทะเลเหมือนกันต้องช่วยกัน เราช่วยเราเราช่วยเขาเขาช่วยเรา
ที่ได้แล้วพี่
อ่ะ
หน้าตาดีได้แล้ว
ทีนึงแล้ว ทีนึงแล้วค่ะ เรือใครเก่งเหลืองเหลืองนั่นค่ะ ฮะ เรือใครเก่งเหลืองนั่น เรือลำนั่นของใครเนาะ ที่เก่งเหลืองนั่น ฮะ ผู้หญิงรีดได้ไหมคะไม่ขอเงี้ยไม่ผู้หญิงรีดไปมั่งอะค่ะ ตกเบ็ดเลย ต้องขอเงี้ยผู้หญิงรีดตกเบ็ดละค่ะเนี่ยผู้หญิงรีดเสร็จแล้วไหม นี่ยังปลาแม่เขานี่ลำนี่ เห็นไม่เห็นปลาขึ้นหัวนะค่ะ เห็นเราเวียนนี่ตั้งนานเลยเห็นไม่ได้ว่าง เขามาทีหลังเขาว่างเราแหละว่างเอาเลยนี่ นะ <laughs> ว่างกับทุเรศเนาะขาเนาะห้องแรกขึ้นตีเรือเข้าไปทับในวันนี่เราลากอยู่นี่ นางนวลนวลนางนางนวลโน่ กินยำนางนวลแล้ว นวลนางว่านางนวลนวลนางกินปลา ลาระวังอวนนางนวลมันชอบมาตอมปลา ปลามันขึ้นตาอวนนกนางนวลกินพี่น้องเอ้ย <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ขอสวัสดีเพื่อนกันนี้นะครับทำงานก่อนสวัสดีครับ